สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสรุปให้ฟังกันหน่อยนะครับคร่าวๆที่เห็นประเด็นมานะครับ นั่นก็คือการที่เราเลขบัญชี นะคนเอาเงินออกได้นะครับ ก็คือเลขบัญชีในระบบต่างๆนะที่เราจะมาพูดวันนี้นะครับ วันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนมือถือถ่ายกันหน่อยเนาะเพราะว่ามือถือของผมเนี่ยแม่เก็บไปนะครับ ก็คือเขาให้เล่น ประมาณ2 ชั่วโมงใช่ไหมแต่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือ วันนี้ เรามาพูดถึงกันหน่อยนะครับ เลขบัญชีไหนที่ จะเหมาะกับการออมเงินนะครับ จะเหมาะกับการออมเงินหรือเปล่านะครับ ก็คืออย่างนี้เลย นะใช้อันไหนทำธุรกิจบ้าง นะการทำธุรกิจอย่างนี้เลย นะการทำธุรกิจนะครับ ก็คือจะมีเลขที่มันบวก1บวก1บวก1ไปเรื่อยๆบวก1 4ตัว นะบวก1แล้วได้4นะครับ บวก1แล้วได้4ไปเรื่อยๆนะครับ1บวก1บวก1บวก1นะถือว่า2บวก2ได้4นะครับบวก2 2ตัว แล้วก็ได้4ไปเรื่อยๆนะครับ3บวก1ได้4นะโอเคไหม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าในการทำธุรกิจนะครับ ก็จะมีเลขบัญชีที่เสริมมงคลเลขสวยๆเข้ามานะแนะนำว่าให้ไปเปิดของธนาคารไทยพาณิชย์ ที่เป็นเลขบัญชีที่ค่อนข้างที่จะสวยมาก นะเลขบัญชีนะครับที่ลงท้ายด้วยเลข4นะครับแต่ผมจะไม่บอกเลขบัญชีเต็มๆนะ ก็คือเป็นเลขบัญชีที่ค่อนข้างที่จะสวย มากนะครับโอเคไหม เลขบัญชีเลข4นะครับก็คือเหมาะกับการทำ ธุรกิจทำรายได้รายรับรายจ่ายต่างๆและการขายรองเท้าการขายออนไลน์ต่างๆก็จะตามนี้กันเลยนะหรือการซื้อโทรศัพท์นะครับก็ การทำอะไรต่างๆก็จะอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือการทำอะไรพวกนี้ต่างๆนะการซื้อรถยนต์การซื้อรถซื้อบ้านอันนี้บัญชีนี้จะเหมาะกับการออมเงินระยะสั้น ระยะยาวนะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือ เขาจะบอกว่าเราจะออมเงินระยะสั้นใช่ไหม ออมเงินระยะสั้น นะครับ ออมเงินระยะสั้นนะครับบัญชีนี้จะออมเงินระยะสั้นก็ได้ นะออมเงินระยะสั้นนะครับ ออมเงินระยะสั้นนะครับ ออมเงินระยะสั้นหรือระยะยาวก็ได้ นะถ้าผมพูดติดๆขัดๆตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคอมเมนต์ออกมาบอกที่ใต้ล่างคลิปก็ได้ นะครับโอเคไหมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาบัญชีที่ใช้จ่ายนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับการใช้จ่าย นะบัญชีเลข4นะครับเลข2ก็คือบัญชีเลข2ก็คือเหมาะ กับการออมเงินไหมบัญชีเลข2ก็คือบัญชีเลข2เนี่ย ไม่เหมาะกับการเอาออมเงินนะครับเลข1ก็คือการทำธุรกิจ นะ เลข1ก็คือเหมาะกับการทำธุรกิจต่างๆนะเหมาะกับการใช้จ่ายเลข1ก็คือไม่เหมาะกับการมาออมเงิน นะก็คือก็จะประมาณนี้เลยนะไม่เหมาะกับการมาออมเงินนะครับถ้าเรามาเอาออมเงินด้วยเราก็จะมีการใช้จ่ายสูงมากขึ้น นะเราก็ยิ่งถอนเข้าถอนออกลงภาษีเล่นงานปุ๊บ เข้าไป นะครับโอเคไหมครับ เลข2ก็คือเหมาะกับการออมเงินไอ้เลข2คือไม่เหมาะกับการมาเอาออมเงิน นะทำให้ เราเก็บเงินไม่อยู่นะครับ ไม่เหมาะกับการออมเงินนะครับ ก็คืออันนี้คือไม่เหมาะนะครับโอเคไหมครับ อันนี้ไม่เหมาะแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือไม่เหมาะนะครับ เป็นเรื่องที่ใช้จ่าย อย่างครอบครัวนะใช้จ่ายเงินเปลืองมากใช้จ่ายหนี้สินธนาคาร กสิกรไทยพาณิชย์กรุงเทพใช้จ่ายหนี้บัตรเครดิต ใช้จ่ายหนี้แบงก์กรุงศรี อะไรนี่แหละนะครับใช้จ่ายอะไรต่างๆหนี้เกียรตินาคินค่างวดลงงวดรถ อันนี้นี่แหละก็ตามนี้เลยนะ ใช้จ่ายอะไรต่างๆนะอะไรก็ใช้จ่ายอะไรก็ไม่รู้นะก็คือใช้จ่ายไปเรื่อยๆนะแต่ว่า ชอบใช้จ่ายนั่นเองนะครับ แต่แนะนำว่าให้เป็นเลข3เลข4ที่จะเหมาะกับการออมเงินและไม่ต้องใช้จ่ายอะไรต่างๆเลย นะใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ3 4 5เลยนะครับเลขบัญชีนี้นะ3 4 5นะครับ เลข3ก็คือเหมาะกับการออมเงินระยะสั้นระยะยาวนะ เลข3ก็คือเหมาะกับการออมเงินระยะสั้นระยะยาว นะโอเคไหม ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ เลข0ขอไม่พูดถึงนะก็คือเป็นการออมเงินระยะสั้นระยะยาว นะเลข3ก็คือเหมาะกับการออมเงินระยะสั้นระยะยาวนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับเลข4ก็คือเหมาะกับการออมเงินระยะสั้นระยะยาว นะเลข4ก็คือเหมาะกับการออมเงินระยะสั้นระยะยาว นะต่อมาจะมีเลข5ด้วยนะครับเลข5ก็คือเหมาะกับการออมเงินไหม เลข5ก็คือเหมาะกับการออมเงินได้รับดอกเบี้ยถูก ก็เหมาะกับการต่อยอดนะครับ เหมาะกับการต่อยอดเหมาะกับการเก็บเงินนะครับเก็บเงินอยู่ในบัญชีนิ่งๆนะซื้อบ้านซื้อรถก็จะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคไหมครับ ก็ตามนี้เนาะโอเคนะครับก็มาพูดไว้เพียงนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ